ไม่ทรงติดแม้ในนิพพาน ภิกษุทั้งหลาย แม้ตถาคต ผู้เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ชอบเอง ก็รู้ชัดซึ่งนิพพานตามความเป็นนิพพาน ครั้นรู้นิพพานตามความเป็นนิพพานชัดแจ้งแล้ว ก็ไม่ทำความมั่นหมายซึ่งนิพพาน ไม่ทำความมั่นหมายในนิพพาน ไม่ทำความมั่นหมายโดยความเป็นนิพพาน ไม่ทำความมั่นหมายว่า นิพพานเป็นของเรา ไม่เพลิดเพลินลุ่มหลงในนิพพาน ข้อนี้เพราะเหตุไรเล่า เพราะเหตุว่า นิพพานนั้น เป็นสิ่งที่ตถาคตกำหนดรู้ทั่วถึงแล้ว ภิกษุทั้งหลาย แม้ตถาคตผู้เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ชอบเอง ก็รู้ชัดซึ่งนิพพานตามความเป็นนิพพาน ครั้นรู้นิพพานตามความเป็นนิพพานชัดแจ้งแล้ว ก็ไม่ทำความมั่นหมายซึ่งนิพพาน ไม่ทำความมั่นหมายในนิพพาน ไม่ทำความมั่นหมายโดยความเป็นนิพพาน ไม่ทำความมั่นหมายว่า นิพพานเป็นของเรา ไม่เพลิดเพลินลุ่มหลงในนิพพาน ข้อนี้เพราะเหตุไรเล่า เรากล่าวว่า เพราะรู้ว่า ความเพลิดเพลินเป็นมูลเหตุแห่งทุกข์ และเพราะมีภพจึงมีชาติ เมื่อเกิดเป็นสัตว์แล้วต้องมีแก่และตาย เพราะเหตุนั้น ตถาคตจึงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เพราะตัณหาทั้งหลายสิ้นไป ปราดไป ดับไป สละไป ไถ่ถอนไป โดยประการทั้งปวง ดังนี้